เฮ้ย จอด จอด จะไปไหน
ฮะ
จะไปไหน
ไปกางเต็นท์ไง
ที่ไหน
เขากระโจม
ไปกี่วันอะ
3 วัน
งั้นรีวิวคันนี้ให้ก่อนละกัน
คันไหน
คันนี้แหละ
โอ้โหยังจะให้รีวิวอีก
เออแป๊บเดียวเองเออ
คันนี้เลยนะ คันนี้เลยนะ
คันนี้แหละ ตรงนี้แหละ
คันนี้ไปหน้ารถ
โอเค
คันนี้เป็น Toyota Fortuner TRD Sportivo ปี 08 นะ คันนี้ได้ออโต้ 4 Wheel มาด้วยนะ สายแคมป์สายท่องเที่ยวห้ามพลาดเลย จัดเต็มมากับชุดแต่งออฟโรดกระจังหน้าเหล็ก KTC แล้วก็หูลากด้วย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ฝากระโปรงหน้ามีจมูกให้ด้วยนะครับ พร้อม rack หลังคาเดินทางไกลหมดห่วงเลย ด้านข้างก็มาพร้อมกับล้อแม็กหยดน้ำขอบ 16 ยาง AT กึ่งลุยด้วย ปีกนกช่วงล่างโช้คเชิร์กจัดเต็มมาให้หมดแล้ว บันไดขึ้นเป็น 4x4 ออฟโรดนะครับ มาดูด้านหลัง
เร็วเร็วอยู่
เร็ว
มา
ด้านหลังก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วทั้งปีกนกกันโคลงกันโคลงนะครับของ AC Power Twin Arm แน่น ๆ เลย เซ็นเซอร์หลังมีให้ 2 จุดด้วย ปลายท่อแอบซิ่งนะครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงเลยแรงมากไปดูภายในเร็ว
เอาขอไปฝั่งนู้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้คนจะไปเที่ยวนะคอนโซลก็อยู่ในสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยแอร์แบ็กได้มาคู่หนึ่งนะครับ
โอเค
ตามสไตล์ TRD ก็จะเป็น Kevlar อย่างนี้เท่ๆหล่อๆเลย มีบูชหน้ามันมาให้ตัวหนึ่งแล้วก็เลขไมล์ได้มาที่ 220,000 กิโล แอร์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว มี DC outlet ให้ 2 ช่องนะครับ มี park sensor แล้วก็อันนี้สวิตช์แอร์ด้านหลัง คันนี้เป็นแอร์แยกนะครับ 2 ตอนคือเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนระบบเกียร์ออโต้นะครับ มี shift lock สามารถจอดแปะได้ เกียร์ 4 wheel แบบเกียร์ฝากนะครับ ทั้ง 4 high และ 4 low อยู่ตรงนี้เลย ภายในนี่สมบูรณ์สุดๆนะครับ ห้องเครื่องนี่หมดห่วง คันนี้แรงมาก โอเคไปแล้วนะ
เดี๋ยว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 
อะไรอีก
ราคาราคา
ราคาเหรอเอาไปที่ 459,000 บาทนะครับ อย่างที่แจ้งเลยรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 10,000 โล แล้วก็ช่วงล่างดูให้ 6 เดือนนะ ผ่อน 6 ปีอยู่ที่เดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT จบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยไปแล้ว
โอเค รีบ บ๊ายบาย